That's exactly my plan. You know the handcuff trick?
The handcuff what?
Well, now you do.
Arsène Lupin, gentleman burglar.
นะครับก็กราบสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องJayBejita แล้วนะครับผม ก็สำหรับในวันนี้นะครับโหถือว่าเป็น EP ที่แบบ special มากๆเลยนะครับวันนี้เรามีผู้สนับสนุนอีกแล้วนะครับผมซึ่งก็คือหอพักจินตนาเฮาส์นะครับ คนอยู่สบายกายเจ้าของสบายใจนะครับผมซึ่งหอพักนี้นะครับจะอยู่ที่แถวมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับถ้าใครอยู่บริเวณแถวนั้นก็สามารถติดต่อได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ ให้ไปกดไลค์นะครับในแฟนเพจ Facebook กันนะครับผม เปิดตัวมาในวันนี้นะครับมันจะแบบว่าโอ้โหค่อนข้างแบบ มีความเป็นลูแปงหน่อยนะแบบว่ากระแสของ Netflix Original นะครับของซีรีส์เรื่องลูแปงแล้ววันนี้นะครับเราก็มีเรื่องของจอมโจรที่ขโมยเพชรเหมือนกันนะฮะกว่าพันล้านเลยนะครับถ้าตีเป็นเงินไทยเนี่ย ชื่อของเขาก็คือ Leonardo Notarbartolo นั่นเองนะครับผม สำหรับโนทาบาโตโลนะครับก็ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงเหมือนกันนะครับเนื่องจากเขาเนี่ยเป็นจอมโจรขโมยเพชรชื่อดังนะครับที่ เพิ่งถูกปล่อยตัวมาศตวรรษนี้นะฮะศตวรรษที่ 21 นี้เอง ทีนี้ เขามีที่มาที่ไปยังไงแล้วเขาไปขโมยเพชร มูลค่านับพันล้านยังไงแล้วเขาโดนจับอย่างไร เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันเลยสำหรับประวัติของจอมโจร Leonardo Notarbartolo คนนี้นะครับซึ่งเขาเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีนิสัยลักเล็กขโมยน้อยตั้งแต่เด็กนะครับคือ ตั้งแต่ขโมยของกินนะฮะในช่วงตอนสมัยเด็กๆยันไปจนถึงวัยหนุ่มนะครับเขาเนี่ยขโมยรถบนท้องถนนเลยทีเดียวนะครับซึ่งการนิสัยการขโมยของเขาเนี่ย เขาอะค่อนข้างจะเสพติดการขโมยหรือเรียกง่ายๆว่าแบบ การขโมยเนี่ยมันอยู่ในสายเลือดแล้วมันเป็นนิสัยนะมันเป็น passion ของเขาแล้วนะเขาเนี่ยชอบความตื่นเต้นและท้าทายเป็นอย่างมากนะครับ ยิ่งการขโมยยิ่งยากเท่าไหร่เนี่ยเขาก็จะยิ่งชอบเลยนะครับ จนมาถึงตอนโตเนี่ยช่วงผ่านวัยรุ่นมาแล้วเนี่ย เขาเนี่ยก็ รู้สึกว่าตัวเขาเองเนี่ยชื่นชอบการขโมยเพชรเป็นอย่างมากนะครับซึ่งการขโมยเพชรเนี่ย เขานะฮะ ถึงกับใช้เวลาเนี่ยติดตามดูเลยนะว่าเจ้าของเพชรที่เขาต้องการจะขโมยเนี่ยเป็นใครมีอุปนิสัยแล้วก็การใช้ชีวิตประจำวันเป็นอย่างไรเพื่อศึกษานะครับซึ่งจะคล้ายๆกับในเรื่องลูแปงที่หลายๆท่านอาจจะได้รับชมกันไปแล้วใน Netflix นะครับ โดยอุปนิสัยของเขาเนี่ยนะฮะที่ชื่นชอบการขโมยเนี่ย เขาก็เริ่มที่จะขโมยเครื่องเพชรนะครับแล้วก็สะสมประสบการณ์มาเรื่อยๆนะครับ จนในวันหนึ่งนะครับเขาเนี่ยก็เอาตัวเองเนี่ยไหนๆก็ชอบขโมยเพชรนักแล้วใช่ไหม ก็เลยเอาตัวเองนะครับไปอยู่ศูนย์กลางของ ร้านค้าที่ขายเพชร นะครับซึ่งศูนย์กลางที่เนี่ยก็คือ Antwerp Diamond Center นะครับซึ่งอยู่ที่ประเทศเบลเยียม โดยศูนย์กลางอันนี้นะฮะคือแบบมีร้านค้าเพชรเนี่ยมากกว่า100 ล้านเลยนะครับผมโดยเพชรกว่า 80% ทั่วโลกเนี่ยต้องถูกนำมาเจียระไนในศูนย์กลางแห่งนี้และจุดเปลี่ยนของเขานะครับที่มาเริ่มโจรกรรมเพชรครั้งยิ่งใหญ่ก่อนที่เขาจะถูกจับเนี่ย เขาเริ่มต้นจากมีพ่อค้าชาวยิวคนหนึ่งนะครับซึ่งทำการติดต่อ Leonardo Notarbartolo นะฮะผ่านทางอีเมลนะครับโดยพ่อค้าชาวยิวคนนี้เนี่ยก็ติดต่อแล้วก็นัดพบกับตัวลีโอนาร์โดนะฮะที่ร้านกาแฟแห่งหนึ่งในย่านแอนเวิร์ปนะครับผมโดยพ่อค้าชาวยิวคนนี้นะฮะเขาก็เข้ามาด้วยอัธยาศัยที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียว ก็คุยสัพเพเหระไปเรื่อยแล้วก็มีเรื่องที่ทำให้ลีโอนาร์โดประหลาดใจนะครับซึ่งพ่อค้าชาวยิวคนนี้นะฮะเขาก็สอบถามกับทางลีโอนาร์โดโดยยื่นข้อเสนอในการตอบคำถามของเขาเนี่ย 100,000 เหรียญนะครับหรือประมาณสัก3 ล้านบาทได้นะฮะ ข้อเสนอนี้เนี่ยก็ทำให้แบบ ตัวลีโอนาร์โดเนี่ยก็ค่อนข้างแบบรู้สึกประหลาดใจนะว่าแบบโหยใคร หน้าไหนวะเนี่ยมันจะเอาเงิน 100,000 เหรียญมาให้ฉันเหรอ ก็เลย โอเครับเลยนะครับแค่ตอบคำถามว่า ได้หรือไม่ได้แค่นั้นเองหลังจากลีโอนาร์โดครับได้ฟังอย่างนั้นไปแล้วเนี่ยเขาก็แบบว่าไม่ลังเลเลย แสดงว่าไอเนี่ยมันต้องแบบบ้ามากแน่ๆเลยนะครับโดยคำถามที่ชาวยิวท่านนั้นถามเนี่ย เป็นคำถามที่ว่า Antwerp Diamond Center นะฮะซึ่งเป็นศูนย์กลางที่ เก็บ รักษาความปลอดภัยกับเครื่องเพชรเนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับ สามารถถูกโจรกรรมได้หรือไม่ ซึ่งคำตอบมันก็แน่ชัดอยู่แล้วเนาะสถานที่ที่แบบว่าจะต้องแบบเก็บเครื่องเพชรที่มีมูลค่ามหาศาลขนาดนี้เนี่ย ทางลีโอนาร์โดก็ตอบไปเลยว่าโห ไม่มีทางที่จะเป็นไปได้อย่างแน่นอนนะครับ หลังจากที่เขาตอบไปอย่างนั้นนะฮะ เขาเนี่ยก็ได้รับเงินมา 100,000 US 100,000 เหรียญนะครับผม โดยตัวลีโอนาร์โดเขาก็มีเครื่องเพชรจำนวนหนึ่งนะครับที่ฝากอยู่ใน Antwerp Diamond Center อันนี้เหมือนกัน ซึ่งเขาบอกว่าไหนๆเนี่ยเขาก็จะต้องเข้าตึก Antwerp เพื่อไปแบบว่าดูของแล้วก็ไปฝากของในตู้นิรภัยของในเซฟนิรภัยของ Antwerp เนี่ย เขาก็เลยพกเหน็บปากกานะฮะเหน็บปากกาติดปกเสื้อเนี่ย โดยที่ปากกาตัวนี้นะครับมันจะมีความพิเศษก็คือเป็นกล้องซึ่งสามารถอัดวิดีโอได้ระหว่างนั้นเนี่ยเขาก็เดินเข้าไปนะครับดูรอบๆในส่วนของบริเวณโซนที่รักษาความปลอดภัยนะฮะก่อนที่จะถึงตู้เซฟโดยลักษณะของตู้เซฟเนี่ยฮะ คือเขาจะอยู่ใต้ดินลงไป2ชั้นประตูตู้เซฟเนี่ย กันแรงกระแทกนะครับซึ่งจะสามารถทนรับแรงเจาะได้ถึง12ชั่วโมงแล้วก็มีตัวเซ็นเซอร์ตรวจจับความร้อน มีอินฟราเรดนะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ต่างๆมากมายซึ่งโหเซฟนิรภัยที่แบบว่าเก็บรักษาสินทรัพย์ที่แบบมูลค่ามหาศาลอย่างเงี้ยแน่นอนว่าความปลอดภัยอ่ะมันย่อมแน่นหนามากๆนะครับหลังจากถ่ายเสร็จเนาะ ก็ส่ง ไปให้กับทางพ่อค้าเพชรชาวยิวคนนั้นดูนะครับว่าเนี่ยด้วยระบบรักษาความปลอดภัยที่มันแน่นหนาขนาดนี้ฉันจึงได้บอกเลยไงว่าไม่มีทางที่คุณจะสามารถขโมยเพชรในเซฟนิรภัยอันนี้ได้ หลังจากที่ลีโอนาร์โดนะฮะส่งข้อมูลไปให้ชาวยิวพ่อค้าชาวยิว ท่านนั้นเสร็จแล้วเนี่ย ก็ห่างหายการติดต่อกันเป็นหลายเดือนเลยทีเดียวนะครับจนมาวันหนึ่งมี SMS จากพ่อค้าเพชรชาวยิวคนนี้ส่งมาว่า meet me at this address นะครับ แล้วก็ส่งเป็นที่อยู่มาซึ่ง ความหมายนี้ก็คือมาพบฉันที่นี่นะฮะก็เหมือนมีการนัดหมายกันว่าจะไปพบในสถานที่แห่งหนึ่งซึ่งด้วยความที่แบบอยากรู้นะฮะว่าพ่อค้าชาวยิวท่านนี้จะทำยังไงต่อ Leonardo ก็เลยไปตามที่อยู่นั้นนะครับแล้วพอไปถึงเนี่ยปรากฏว่ามันเป็นโกดัง ซึ่งโกดังนี้นะฮะ ถูกดีไซน์ใหม่เลยว่าข้างในเนี่ยถูกดีไซน์เป็นเหมือนแบบจำลองของ ห้องเซฟนิรภัยที่ Antwerp Diamond Center เลยนะครับผม พอ Leonardo เห็นแบบนั้นเนี่ยก็รู้แล้วว่าโหไอ้นี่มันคิดการใหญ่มาก คือมันเหมือนเป็นการ เตรียมแผนซ้อมปล้นครั้งใหญ่กันเลยทีเดียวหลังจากที่โนทาบาโทโรเนี่ยได้เข้าไปในโกดังที่ถูกดัดแปลงเป็นห้องเซฟนิรภัยแล้วเนี่ย ก็ได้พบกับพ่อค้าชาวยิว แล้วก็พบกับ บุคคลปริศนาอีก3คนนะครับซึ่ง3คนนี้เขาจะไม่ บอกชื่อจริงกัน3คนนี้เป็นคนอิตาเลียนนะครับ โดยคนแรกเนี่ยจะได้ code name ว่า The Genius นะครับซึ่งเป็นคนที่แบบเก่งมากสามารถ กำจัดเซ็นเซอร์ต่างๆได้หมด คนที่2นะครับก็จะชื่อว่า Monster ซึ่งแบบมีพละกำลัง ค่อนข้างมากนะฮะ แล้วคนที่3เนี่ยก็คือ King of Keys นะครับหรือก็คือราชาแห่งการสะเดาะกุญแจนั่นเอง แล้วพอได้ฤกษ์งามยามดีนะครับก็คือวันที่ 15 กุมภาพันธ์ ปี 2003 นะครับ ซึ่งเป็นวันหยุดของทาง เบลเยียม ของเขานะ คือถ้าไปปล้นในวันนี้เนี่ยคนที่จะรู้อีกทีหรือเจ้าหน้าที่ที่จะรู้อีกทีเนี่ย จะรู้อีกทีก็คือวันจันทร์เลยนะครับในวันนี้จึงทางทีมงานเตรียมปล้นเนี่ยจึงคิดว่าเหมาะสมที่สุดแล้ว และทางลีโอนาร์โดนะครับเนื่องจากแบบว่าก็ไม่ค่อยไว้ใจพวกคนกลุ่มนั้นสักเท่าไหร่ในการปล้นเนาะ ก็เลยชวนเพื่อนนะครับฉายาคือสปีดี้นะครับ ก็คือแบบมีความแบบว่าสปีดี้แบบไม่ได้แบบ ว่องไวอะไรขนาดนั้นนะเป็นแบบคนโลกๆอ่ะลนๆอะไรประมาณเนี้ยคือแบบว่า <laughs> พอไอ้3คน4คนพ่อค้าชาวยิวเห็นว่าโอ้ กู มึงเอาใครมาเนี่ย ก็เลยแบบว่าไหนๆก็แบบว่าเลิกนี้มันก็แบบมีอยู่เลิกเดียวแล้ว เอาให้มาร่วมแก๊งด้วยเลย พอถึงวันปล้นจริงนะครับลีโอนาร์โดเนี่ยก็อยู่ในรถเพื่อดูต้นทางแล้วก็คอยเตรียมรถเนี่ยขับหนีซึ่งรถที่เตรียมไว้เนี่ยเป็นรถเช่านะครับเพื่อแบบป้องกันการถูกติดตามทีหลังนั่นเองโหแล้วฉากต่อไปนี้นะฮะคือแบบว่าการปล้นเนี่ยเหมือนในหนังเลยนะครับคือ ตั้งแต่มีการเข้าไปในตึกนะครับโดยผ่านทางสวนนะครับแล้วก็เข้าไปในชั้นใต้ดินโดยห้องใต้ดินเนี่ย King of Keys นะครับก็ทำการสะเดาะกุญแจทีละขั้นทีละขั้นลงไปพอไปจนถึงห้องเซฟนิรภัยนะครับซึ่งมีระบบรักษาความปลอดภัยที่แน่นหนาแล้วเนี่ยทางทีมงานปล้นนะครับก็ได้ปิดไฟภายในห้องนะครับเพื่อ ไม่ให้เครื่องตรวจวัดแสงเนี่ยมันสามารถจับสิ่งผิดปกติได้นะครับ โดยทุกคนนะครับก็ช่วยกันผลักประตูที่เป็นประตูเซฟหนักๆนะฮะ ออกแล้วก็เห็นข้างในตู้เซฟนะครับซึ่งในตู้เซฟเนี่ยพอปิดไฟเนาะมันก็จะแบบมืดสนิทเลย ทำให้แบบเครื่องตรวจจับแสงเนี่ยไม่สามารถตรวจจับได้นะครับ ก็คือพอเข้าไปเนี่ยมันก็จะเห็นสมบัติที่แบบว่าวางอยู่นู่นนี่นั่นแหละแต่ว่าสมบัติเนี่ยมันก็ยังมีพวกเซฟของแต่ละคนเนาะที่แบบว่าเก็บไว้อยู่ด้วยนะครับผม ทางทีมเนี่ยก็รีบโกยทรัพย์สินมีค่าต่างๆนะครับที่มีอยู่ในตู้เซฟนิรภัยอันนั้นเนี่ย ใส่กระเป๋าเลยใส่กระเป๋าปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โดยเขาเนี่ยได้ใส่กระเป๋าเจมส์บอนด์เนี่ยประมาณสัก3ใบนะ ซึ่งก็หลังจากที่ทำการปล้นเสร็จเนี่ยก็รีบออกมานะครับรีบออกมาไปยังจุดนัดพบไปที่รถของ Leonardo ที่เตรียมเอาไว้นะครับโดยใช้เวลาการปล้นทั้งหมดเนี่ยกว่า4ชั่วโมงซึ่งค่อนข้างนานนะครับกว่า4ชั่วโมงเนี่ยกว่าจะปล้นเสร็จเนาะเพราะว่าต้องระวังตัวเองด้วยแล้วก็แบบต้องรีบโกยของนะครับก็แบบว่ากว่าจะ แงะตู้เซฟนิรภัยได้อีกนะฮะ ทีนี้หลังจากนั้นนะฮะ ก็แบบว่า Leonardo เนี่ยก็หลบหนีพาทุกคนหลบหนีได้อย่างสบายใจเรียบร้อย แต่ว่าสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นนะครับ คือตำรวจเนี่ยสามารถไปตามจับลีโอนาร์โดได้ เพราะว่าเศษขนมปังที่ลีโอนาร์โดกินนะครับ แล้วไอ้สปีดี้เนี่ย คือมันเห็นว่ามันอยู่ในรถ มันก็เลยโยนทิ้งไป ข้างนอกนะฮะ โดยไอ้คราบน้ำลายที่อยู่ตรงเศษขนมปังที่ไอ้ลีโอนาร์โดกินเนี่ย มันก็ดันมี DNA ตรงกับลีโอนาร์โด โคตรสวยบอกเลย กูไม่น่าพามึงมาเลยสปีดี้นะฮะ แล้วก็เขาเนี่ยก็ถูกปล่อยตัวมาในปี 2014 คือถูกปล่อยมาในฐานะผู้นำของการปล้นครั้งใหญ่ที่สุดในศตวรรษที่ 21 เลยทีเดียว แต่ว่ามันมีเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยนิดนึงนะครับ คือ โนทาบาโทโลเนี่ยคิดว่านี่คือการซ้อนแผนของพ่อค้าเพชรชาวยิวคนนั้นที่ถอนเพชรของตัวเองออก คือพ่อค้าเพชรชาวยิวเนี่ยก็เอา เพชรเนาะไปฝากอยู่ใน Antwerp Diamond Center ด้วยเหมือนกัน แล้วก็มีวงเงินประกันด้วยเหมือนกันนะครับ ซึ่งพ่อค้าเพชรเนี่ยก็ถือว่าได้โชค 2 ชั้น 1 คือเพชรที่แบบไปปล้นมาได้ 2 ก็คือเงินประกันที่ตัวเองเนี่ยทำประกันไว้กับบริษัทประกันว่าถ้าของสูญหายนะครับ ก็จะได้รับเงินชดเชย โอ้โห ซึ่งพล็อตเรื่องของ Leonardo Notarbartolo เนี่ยโอ้โหเขาค่อนข้างเหมือนในหนังมากๆเลยนะครับ ซึ่งไม่คิดว่าจะมีการปล้นครั้งใหญ่เกิดขึ้นในศตวรรษที่ 21 ครั้งนี้เหมือนกันนะครับ แล้วผมก็ต้องขอขอบคุณแหล่งข้อมูลนะครับ จาก เพจย่อยประวัตินะครับใน Blockdit ด้วยนะครับ โอ้โหผมชื่นชอบมากเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแนวๆนี้นะครับ ผมก็จะนำมาทำให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกครั้งนะครับ คือเพื่อนๆอาจจะไม่ต้องไปหาอ่านเอง รับฟังคลิปนี้คลิปเดียวสามารถแบบไปคุยบอกต่อ เป็นแบบว่าเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยให้คนอื่นรับทราบอีกก็ได้นะครับ หรือว่าไปชวนเพื่อนๆนะครับ มาฟังด้วยกันก็ได้นะครับ ถ้าชื่นชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ ขอบคุณมากๆครับ บ๊ายบาย โอ้ย ร้อน